ใบเตยสุธีวันเห็นโผล่คอมเมนต์พุทธอภิวรรณหลังโพสต์ถึงตัวเองและสามี สำหรับคดี Forex -3D ที่กำลังเป็นที่จับตามองในขณะนี้ใบเตยสุธีวันดีเจแมนและงานนี้ทางด้าน ดีเจแมนพัฒนพลใบเตยสุธีวันได้เปิดใจในรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่อง 8 กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ จงเลิศเจษฎาวงศ์เลยได้มีโอกาสเจอกับพุทธอภิวรรณที่เข้ามาเป็นผู้อำนวยการข่าวคนใหม่ของช่อง 8 และทางด้านพุทธอภิวรรณเคลื่อนไหวหลังได้คุยใบเตยดีเจแมนครั้งแรกหลังมีคดี Forex -3D โดยทางด้านพุทธอภิวรรณ ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าเพิ่งได้มีโอกาสคุยแบบจริงจังกับคุณแมนและใบเตยหลังจากทั้งสองท่าน เจิมระสุมคดี Forex 3D ทั้งคู่มาออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ทางช่อง 8 เป็นการอัดรายการแบบทันด่วนทั้งคู่มีความอ่อนไหวมากที่สุดคือเรื่องของลูก หัวอกคนเป็นแม่อย่างใบเตยมีน้ำตาตลอดเวลาก่อนบันทึกเทป ต้องย้ำเสมอว่าผิดหรือถูกศาลท่านจะเป็นผู้ชี้ขาดและทั้งคู่พร้อมที่จะน้อมรับคำตัดสินของศาล แต่ความในใจของแมนและใบเตยที่สังคมควรได้รับฟังก่อนที่สังคมจะไปพิพากษาพวกเขานี่น่าจะเป็นครั้งแรก ที่แมนได้เอาเอกสารหลักฐานทั้งหมดมาให้ผมดูทั้งเส้นทางทางการเงินทั้งรูปถ่ายเอกสารต่างๆที่มีกับนายอ ที่รักอยากให้ลองฟังที่ทั้งสองท่านเล่าบ้าง 1. ทำไมถึงเพิ่งออกมาพูดตอนนี้เพราะไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้อัยการจะมีความเห็นอย่างไร หากมีความเห็นสั่งฟ้องและไม่ได้ประกันตัวเราคงไม่ได้มีโอกาสออกมาพูดความจริง ดังนั้นจึงคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ควรจะพูดความจริงให้สังคมได้รับฟังตลอดเวลาต้องหาหลักฐานต่างๆมาชี้แจงกับ DSI และไม่รู้ว่าจะได้ประกันตัวกันหรือไม่ 2. เงิน 13 ล้านของอภิรักษ์เข้าบัญชีแมนได้อย่างไร ประเด็นนี้ผมว่าสำคัญที่สุดที่คนอยากรู้อภิรักษ์มาตีสนิทตอนที่แมนจัดรายการวิทยุทำทีเหมือนเป็น FC จะเอาพระมาให้ ซึ่งตอนนั้นทั้งคู่ไม่รู้มาก่อนว่าอภิรักษ์ทำธุรกิจอะไรอภิรักษ์ใช้วิธีการตีสนิท ขอตามไปที่ต่างๆและถ่ายรูปคู่ซึ่งทั้งแมนกับใบเตยเองก็ยอมรับว่า ตอนนั้นคิดไม่ถึงว่าภาพถ่ายที่เกิดขึ้นจะมีปัญหาตามมาเงิน 13 ล้าน มาจากการที่อภิรักษ์ติดต่อมาขอเช่าพระสี่องค์ด้วยกันพระองค์ที่1และ2เป็นการจ่ายเงินสดองค์ที่ 3 และองค์อื่นเป็นพระสมเด็จอภิรักษ์มีการผ่อนจ่ายในจุดนี้ดีเจแมนมีหลักฐานว่าพระมีที่ไปที่มาได้รับ มาจากบรรพบุรุษไม่ใช่เรื่องอุปโลกเพื่อช่วยอภิรักษ์ฟอกเงินปล.แมนเอกสารโอนเงินมาให้ดูซึ่งมีการโอนจริงแมนยืนยันเป็นค่าพระ 3 เงินค่ากระเป๋าของใบเตย 900,000 บาทเตยย้ำว่ามีการซื้อขายและมีพยานบุคคลทั้งหมด ซึ่งพยานได้มีการขอให้ DSI สอบและขอความเป็นธรรมกับอัยการเพื่อสอบพยานที่เกี่ยวข้องเพื่อจะได้เห็น ว่าไม่ได้ไปรับผลประโยชน์จาก Forex 4. ทั้งสองคนมีลูกข่ายหรือไม่ เตยกับแมนยืนยันตรงกันว่าไม่มีลูกข่ายถ้าใครเสียหายท้าให้ฟ้องร้องได้เลย 5. ทำไมถึงถ่ายรูปคู่กับอภิรักษ์โปรโมท Forex หรือไม่ แมนย้ำว่าวันนั้นอภิรักษ์ขอเข้ามาพบและตัวเองกำลังทำธุรกิจถังเช่าอยู่ อภิรักษ์ มาขอนั่งร่วมเฟรมและมีการถ่ายรูปการเขียนแคปชั่นใน IG ถ้าสังเกตดีๆจะมีคำว่า ยา กำลังพูดถึงถังเช่าไม่ได้ชวนให้มาร่วมลงทุน ส่วนรูปไปนั่งโต๊ะทำงานของอภิรักษ์วันนั้นไปขี่ฮาร์เลย์ อภิรักษ์ชวนให้เข้ามาพบแล้วพอไปนั่งเก้าอี้ก็มีการถ่ายรูปเล่นๆ หากสังเกตดีๆจะเห็นว่าชุดที่ใส่คือชุดที่ไปขี่มอเตอร์ไซค์ 6. ไปเที่ยวเมืองนอกกับอภิรักษ์ใครจ่ายเงินเป็นการไปเที่ยวปกติ ทุกปีก็จะไปกันแบบเป็นกลุ่มแต่อภิรักษ์ขอติดตามไปด้วยตอนนั้นแมนมองอภิรักษ์มันเหมือนเป็นเพื่อน ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเป็นการออกกันเองอาจมีบ้างที่อภิรักษ์จ่ายแค่ค่าข้าว 7 สุดท้ายถ้าเกิดอะไรขึ้นไม่ได้ประกันตัวแมนผมขอแค่ให้อัยการได้ให้ความเป็นธรรมลองดูหลักฐานทั้งหมดที่ผมหามาให้จะมีคำตอบที่ไปที่มาของเงินไม่มีส่วนไหนที่ไปคิดคดโกงชาวบ้านมา เมื่อคืนนี้ก่อนจะมาเจอพี่พุทธและมาออกช่อง 8 ทั้งใบเตยและคนในครอบครัวเราต่างกอดคอกันร้องไห้และคิดว่าการพูดทั้งหมดด้วยความจริงหวังว่าประชาชนจะได้เข้าใจเราทั้งสองบ้าง ซึ่งงานนี้ทางด้านใบเตยสุธีพรเห็นโผล่คอมเมนต์พุทธอภิวรรณเอาไว้ว่าขอบคุณจากใจค่ะ อีกทั้งยังได้มีการแชร์โพสต์ดังกล่าวไปที่เฟซบุ๊กของตัวเองอีกด้วย